อีกหนึ่งเรื่องดูเอาไว้ใช่ว่าเออเรื่องราวแบบนี้คือเจอกับอะไรบางอย่างแล้วเราก็ตกอกตกใจหาวิธีในการเอาตัวรอด
อืม
เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเวลาเจอหมีต้องทำไง
แกล้งตาย
เช่นเดียวกัน หนูเมื่อเจอกับสัตว์ร้ายที่จะมาทำร้ายมันอย่างแมว
อ่ะ
ก็ต้องแกล้งตายเหมือนกันครับ
ได้เหรอ
Oh my god.
เป็นไง นี่ตอนแรกจะไปแล้วอุ้ยเจอเจอแมวโดดมาทำไงแกล้งตาย
เฮ้ยกั้นหายใจ ต้องกั้นหายใจด้วยนะ
กลั้นหายใจแล้วก็เอาตัวพิงกำแพง
แล้วก็เหมือนตายแล้วอ่ะ
ตายแล้วหนูตายแล้ว
แต่ แต่อืดใช่นะลูก
<laughs> แมวก็งงแมวก็หันมามองนะ
ถ้าตาย ว่า
เอ๊ะ นี่มันตัวอะไร
เอ้ยนี่มันก้อนหินหรือเปล่า
สรุปมันเป็นหนูหรือหินหนูตัวนี้ก็เฮ้ยตกใจทำไงดีแกล้งตาย <laughs> แกล้งตาย
แกล้งตาย
หนูแกล้งตายว่าหนีแมวครับ
ได้เหรอเนี่ย
ใครจะไปเชื่อครับมันเกิดขึ้นแล้วนี่นี่คือแมวมันอยู่ๆมันกระโดดลงมาแล้วดูหนูนิ่งเลยอ่ะ
ตลกอ่ะ จริงๆดิฉันว่าแมวมันไม่เห็นหรือเปล่าคุณ
นั่นน่ะสิ
ฮะ แมวมันต่อให้หนูตายมันก็เล่นนะ
แต่มันไม่อาจจะไม่เห็นไง
ใช่ไหม ดิฉันว่ามันไม่เห็นมันไม่ได้แกล้งตายแล้วรอด
คือถ้าปกติหนูมันตกใจหรืออะไรมันวิ่งแล้วนะ
วิ่ง
เออแล้วมันวิ่งเร็วด้วยแต่นี่อยู่ๆมันเฉยเลยนี่แล้วแขนมันอยู่อย่างนี้
มันอาจจะเรียนรู้ว่ามันวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่รอดพ้นจากกรงเล็บของเจ้าแมว
เพราะฉะนั้น
มันก็เลยทำตัวให้กลมกลืนกับหิน
อ่ะงั้นทฤษฎีที่ว่าเจอกับสัตว์อันตรายให้แกล้งตายแสดงว่าได้ผล
น่าจะได้ผลคุณลองดูเวลาคุณเจองูอ่ะ <laughs> คุณลองแกล้งตาย เฮ้ยงู
เจองูแล้วแกล้งตาย
หลับตาหลับตากลั้นหายใจ
เออเคยเคยบอกมีคนว่าได้ผลนะเจอกับอะไรที่เป็นอันตรายนะ
อ่า
บางทีบางคนเพื่อนผมยังเคยบอกเลย
ค่ะ ว่า
เจอเจอเมียจับได้
ให้ทำไง
ว่าไปเที่ยวมาแกล้งตายครับ
เออ แกล้งตายแล้วปรากฏว่ารอด
ตายจริงครับ
<laughs> ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้แกล้งตายไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นคน
ที่เล่านี่เรื่องของเพื่อนนะไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
ยังไม่ได้ถาม
ก็ร้อนตัว
<laughs>